สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ นิ๊กวินิจนะครับผม วันนี้มาทำอะไรนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาแชร์ความรู้สึกนะครับ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ก็คือเดือนนี้นะครับ เข้าปีหกห้านะครับ ก็กำลังเข้าเดือนที่สามนะครับ แต่รู้สึกว่าในรอบสี่ปีมานี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ปังมากนะครับ ก็สามารถทำยอดได้แบบเยอะกว่าที่เคยทำมาทั้งหมดนะครับ อ่า เพียงเวลาเพียงระยะเวลาสองเดือนนะครับ ผมปิดยอดขายไปก็ห้าแสนนะครับห้าแสนกว่าบาทนะครับ แต่เราเสนอราคามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะครับ เสนอราคาไปทั้งหมดก็เจ็ดล้านสองนะครับ ก็เลยมันก็เลยมีความคิดถามว่าเอ้ยแต่ก่อนเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำงานแบบนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วมันจุดเริ่มต้นมาจากไหนวะ Facebook ครับ เพจนี่แหละครับผมถามว่าทุกวันนี้นะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจนะครับ ถ้าเราอยากจะทำธุรกิจนะครับ เราต้องรู้จักการใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันไม่มีธุรกิจอะไรนะครับ ที่ว่าจะมาทำเงินให้เราได้มากมายเหมือนเท่ากับเหมือนกับพวก Facebook อะไรหรือแบบว่า TikTok หรือแบบ Instagram อะไรพวกเนี้ยที่เป็นของออนไลน์อ่ะทำไมรู้ครับมาทำไมรู้ครับ มันคือมันลงทุนน้อยไงเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แข่งกันนะว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่อ่ามีพนักงานเยอะๆนะครับถึงจะเป็นบริษัทที่เอ้ยเป็นอันดับหนึ่งของแบบเอ่อธุรกิจนี้อะไรครับเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่นะครับ มันอยู่ที่ว่าบริษัทไหนนะครับ ที่ทำผลกำไรได้มากกว่ากันนะครับ ถึงอาจจะเป็นบริษัทน้อยๆเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ พนักงานน้อยๆแต่ทำกำไรได้ปีละร้อยร้อยล้านล้านร้อยล้านล้านเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นบริษัทของบริษัทที่แบบว่าอยู่อันดับต้นของแบบธุรกิจนั้นเลยนะครับ ถามว่าตอนนี้นะครับ ผมก็พูดง่ายว่าถ้าในด้านบริการในการก่อสร้างนะครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับก็คือการถมที่ขุดบ่อลอกคลองลอกนานะครับถ้าในด้านการออนไลน์นะครับ ของเราก็คือว่าอยู่อันดับที่หนึ่งของการค้นหานะครับ ก็เป็นพูดง่ายว่าถ้าค้นหาทางด้านวงการนี้ก็คือของเราจะขึ้นเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ เพราะมันก็มันก็ทำให้เราเห็นนะว่าเออสิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่านะครับ สิ่งแบบมันเราก็ไม่ได้ถามว่าเรายิง ad มากไหมเราไม่ได้ยิง ad มาเราใช้เวลาเวลานะครับ เราใช้แบบว่าหนะน้อยแต่นานนะครับ ใช้นานๆน้อยแต่แบบดีๆเรายิงน้อยแต่ยิงนานอะไรเงี้ยครับอ่าไม่เหมือนแบบเรายิงใช้แบบเยอะๆแต่แบบว่าเปอร์เซ็นต์แบบการที่จะพูดกับบัญชี Google คิดว่ามันก็อาจจะมีอยู่แต่มันน้อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาผมคิดว่านะเพราะว่ามันต้องคุณภาพด้วยความน่าเชื่อถือด้วยอะไรเงี้ยถ้ามันยิง ad ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยผมคิดว่าแล้วผลงานยังไม่มีอะไรเงี้ยเพราะคนเราเขาดูเขาจะมาติดต่อเราเนี่ยเขาก็ต้องดูที่งานใช่ไหมครับก็เลยมันก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะครับเพราะถ้าเราอยากจะมีแบบจะแบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีหรือสร้างเงินล้านได้ภายในเดือนสองเดือนนะครับ เราต้องหันมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับ เอาธุรกิจของเรานะครับ ให้มาเข้ากับพวกออนไลน์ให้ได้นะครับ